ไอ้สิงโต เอ็งพาดวงใจหายไปไหนวะเนี่ย แล้วไหนจะดอกแก้วอีก ลูกไปอยู่ที่ไหนกันนะลูก ดอกแก้ว
พ่อ พ่อ
แก้วลูก ดอกแก้ว ลูกเป็นอะไร ทำไมลูกถึง ดอกแก้ว ไอ้เสือเกิดอะไรขึ้นกับดอกแก้ว ฮะ ดอกแก้วกระโดดบึงน้ำฆ่าตัวตายเลย
ใช่จ้ะลุงสายดิน นี่ถ้าฉันไปไม่ทันนะป่านนี้ดอกแก้ว ดอกแก้วก็คงจะตายไปแล้ว วันนี้ดอกแก้วรอดตายมาได้เพราะฉันบังเอิญไปเจอ แต่วันข้างหน้า ฉันไม่รู้ว่าดอกแก้วจะ คิดสั้นอีกวันไหนอะ ดอกแก้วอาจจะคิดหาหนทางปลิดชีพตัวเองก็ได้
ดอกแก้ว พ่อรู้เรื่องทุกอย่างจากไอ้เสือหมดแล้ว ทำไมลูกถึงทำอย่างนี้ ลูกไม่ห่วงชีวิตตัวเองบ้างเหรอ ลูกมีชีวิตแค่เพียงชีวิตเดียวนะลูก
เพราะแก้วมีชีวิตเดียวไงพ่อ แก้วถึงอยากเลือกทางเดินชีวิตของแก้วเองอะนะพ่อนะ แก้วไม่ได้อยากแต่งงานกับสิงโต ให้แก้วได้เลือกทางเดินชีวิตของแก้วเองสักครั้งนะพ่อ พ่อ
ไอ้เสือ
ครับ
เอ็งไปตามพี่ชายเอ็งกลับมาเถอะ
เกิด เกิดอะไรขึ้นลุงสายดิน
ข้าล้มเลิกงานแต่งงานระหว่างพี่ชายเอ็งกับลูกสาวข้าแล้ว
นี่ลุงอย่าโกหกนะ ลุงพูดจริงนะ
เออสิว่าข้าพูดจริงข้าไม่ใช่คนขี้โกหกนะเว้ย ไอ้เสือ ทำไมเองจะต้องดีใจขนาดนี้ด้วยวะ
เออ ฉัน ฉันดีใจแทนพี่ชายของฉันไง เอองั้นฉันไปก่อนนะ
เออ เฮ้ย
ขอบคุณมากลุงสายดิน
เฮ้ย
ขอบคุณมากจ้ะ
เฮ้ย
BUGABOOINTER